แกงหน่อไม้ผักหลายๆ
เด็ดผักมะแงะกับผักอีตู่พร้อมเซยนี่ทุกคนบ้านชาวไทยเอิ้นว่าอันนี้นะผักอันนี้ผักมะแงะเด้อนี่
กันเลยแหละ ฮอดเลยหาราคาเหิน
สามหมู่บ้านสบายดีอยู่ดีมีแหงบ่สุขสุคนอยู่ที่ครับซ้อมบ่าวผู้ไทยมีอยู่บ้านอยู่เฮินทุกคนพักผ่อนมื้อนี้ไปป่าหลายมื้อเลยมาเบิ่งสาวผู้ไทยเพิ่นเฮ็ดกิน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จะมาแกงหน่อไม้สู่กินต้มหน่อไม้ท้าอะไรทุกคนเลย
แกงนี่มาชื่อมาอื้อมาโบบ
คือจะกินแกงหน่อไม้แห้งๆกินแต่มื้อนั้นแหละไปหานะและมื้อนี้นะเฮาอยากกินแห้งๆแต่ไม่เวลาไปหาก็เลยแกงหน่อไม้ทงกินทุกคนเลยแกงหน่อไม้ดองหั้นนะผู้สาวผู้ไทยอ่าดองไว้แต่พู้นแหละแต่ปีกายเนาะปีกายนี่แหละ
<laughs> ปีขานี่แต่ยามพ่น
แต่ปีกายนี่ แต่ตอนช่วงยามพ้นนะคันเฮาไปหากะพอได้อยู่แหนงมันนะ
เอ็ดไปไอ้กินนมอันนี้แหละอบอบอ้นทุกคนหาได้มือหวานนี่เด้
ได้กินอุ้มมาอุ้มอ้นตัวเดียวได้กินฮอตสองมื้อ
อืม
จะกินแกงหน่อไม้สุดๆเลย
เบิ่งแล้วมาแตะจ้ะเฮ้ย
เพราะยังไม่ได้กินจักมาเลยมาแต่ขอทุกคนเลย
แตะจ้ะนะ <laughs> มาแตะก็คือเดี๋ยวเขาล้อของชาวผู้ไทยมื้อนี้ก็ถ้าว่า
ผู้ปลูกไม่ได้กินผู้กินไม่ได้ปลูก
<laughs> มีถ้าขึ้นป่าก็โอเคทุกคนอากาศเป็นเจออยู่มื้อนี้แต่ว่าพักผ่อนก่อนมื้ออื่นสาวไทยว่าเพิ่นสิขึ้นนำหั้นนะก็เลยพักผ่อนทุกคนมื้อนี้สบายดีดอกกินตัว
สลัดนี่
ยังพี่
กินขนมเพชรแซ่บบ่ว้าว้าว้า <laughs> หน่อไม้ดองเป็นมีละเหตุผลที่เราหาไว้ยามพ้นทุกคนยามแลงหาหน่อไม้ยะเราเอาหน่อไม้ทงกิน เจ๊จิทงเฮ้ย
สอง
สองทงแบ่งเขาอย่างพร้อมบ่
หนึ่ง
ช่วงนี้เพิ่นเป็นลูกไผ่ที่ดีทุกคน เอาคะแนนตลอดช่วงนี้
ยังไม่ได้หมุนมาก
<laughs> ยังไม่ได้หมุน
ก็แดดได้
เกินไผ่กันยังมีแล้วทุกคนเลย นี่ ตั้งตูบเอา
เออโอ้ ปาดเลย แกงเสือบะโบกแซ่บ
ปาดมือเจ้าของ แกทำไมพักได้
เด็ดผักมาแงะกับผักอีตูพร้อมเซย เคล็ดลับของมันนี่นะขาดไม่ได้ก็คือ นี่แหละนี่
เดี๋ยวเลย ผักเน่า
เคล็ดลับแต่ไม่ลับ ผักเน่า แกงหน่อไม้สุดยอดเลย สุดยอดเลย นี่ทุกคน สาวไทยเอ็ด สังขยามาอึ ไปเหินยาวกี้นี้ได้มาอึมาหน่อยหนึ่งเอ็ดสังขยามาอึกิน
เอฟ ซี ถามว่าเป็นเปิ้ลเมลงคลิป เป็นอะไร อยู่ในเวลา
เปิดฮ้าน
เพิ่น
ทรงทรงนี้อันฮ้อนเงินทุกคน ก็เลยเปิดฮ้านก่อน เปิดฮ้านอ่าทรงนี้นะงานดองลายเด้ทุกคน เขาเจ้ามาหาไปแต่งหน้าแบบ ลายเรียงคิวกันทุกมื้อเลยนะ ก็เลยไม่ได้เวลาเขาจะไปถ่ายคลิปทุกคนเลย ไม่ได้เวลาเขาจะไปหาอยู่หากิน มื้อนี้ก็คือเยอะแกงหน่อไม้แห้งอะไรลอกะเดี๋ยวว่าจะไปหาหน่อไม้ หุ่นให้ก็ยังไม่ได้แบบเวลาไปทุกคน ก็เลยแกงหน่อไม้ดองอะไรกินคือจะกินแกงหน่อไม้ไม่เวลาไปอะไรคุมื้อนี้นะ ผักเน่าก็สาวไทยเด็ดเอาในข้างเหินมื้อเช้าทุกคนเลย เห็นผักเน่านี่แหละคือจะกินแกงหน่อไม้นะ คันไม่เห็นผักเน่าก็คือสิไม่คือจะกินแกงหน่อไม้ทุกคนเลย แดดก็กำลังออกมื้อนี้แบบอากาศแบบดีทุกคนมีร้อนมีหนาว บรรยากาศดีมื้อนี้ ทรงล่างนี่ลม หนาว จะได้ก็ร้อนจะได้ก็หนาว แต่มื้อนี้นะอากาศคือสิดีอยู่เบิ่งนี่ จะน้อยจะพาทุกคนไปเด็ดผักมะแงะทุกคนเลยกับผักอีตู สาวไทยฮดตลอดมันก็เลยแบบ ยังงามงามคือสาวไทยเลย นี่ทุกคนบ้านสาวไทยเอิ้นว่าอันนี้นะผักอันนี้ผักมะแงะเด้อนี่ หอมหอมใส่แกงหน่อไม้ทุกคนเอ้ยหอมส่ำผักขะแยงเลย อ่าสาวไทยเอาผักขะแยงมาปลูกแล้วมันมืดมันมืดชุดมันหั้นนะมันตายเลยผักขะแยงนะแต่เก่าสาวไทยปลูกในข้างน้ำตัวนี้แต่ว่ามันตายเลย ผักมะแงะนี่สาวไทยเอามาหว่านเขาแม่เฮ้อในมันแล้วก็เอามาหว่าน แล้วก็มีเห็นมันป่งทุกคนมีคิดว่ามันละเป็นได้ บัดแล้วเพิ่น เอ้าเห็นเป็นบัดแล้วพัด ผักเปิ้กะย่าคันผักที่เรากินยอดนี่คันเฮามันเด็ดดุๆนี่ มันป่งได้ทุกคนคันเฮามีเด็ดนี่มันมีป่งคันเฮาเด็ดแล้วมันป่งตลอด หอมหอมทุกคนกินกับตำมะโทกับแบบ สุดยอด ไม่ได้คำติเลยแหละ นี่มาเก็บผักอีตูนำทุกคน ดูว่าผักรู้หลัก ชาวไทยติดห้องผักอีตูเลยอันนี้นะ เฮิงเลยมีเด็ดนะคันเฮาเด็ดตลอดโอ้ยแบบ มันมันป่งยอดตลอด นี่แหละค่ะผักอ่ากินใบแล้วคือเด็ดยอดค่ะว่าเนาะแม่นบ่ เข้ากันขนาดเลย แบบสามสี่อย่างนี่ผสมเข้ากันนี่คือเห็นแต่แกงหน่อไม้อย่างเดียวทุกคนไม่คือเห็นเปิดดอกแกงหน่อไม้นี่สาวไทยกินคู่มื้อก็ได้เลยทุกคน แกงหน่อไม้มันเป็นแบบอาหารที่มีเปิดคันลาบงูลาบควายนี่สาวไทยอิ่มเลยทุกคนชิ้นโง่ชิ้นควายนะอิ่มเลย ไปงานดองอ่างานดองแบบทุกมื้อเลยมื้อนี้มื้อนี้มันแบบทุกมื้อเลยงานดองจนอิ่มทุกคนชิ้นโง่นะคือไดีกินโละผักโลหญ้าอีกเมื่อคืนนี่กะอันเขาเจ้าเอาเฮอลาบโง่ ก็ไม่ได้กินใช่ทุกคนเอาไปมาโละผักกับจ้ำอันจ้ำแจ่วมาเล่นแซ่บกว่าอีก เขากินตลอดเขาก็เลยอิ่มนะ คันผักหญ้านี่เขากินตลอดก็มีเบอร์ทุกคนนี่เสื้อลายลามจึงหอม นี่ โอ้ยหอมก่อนเขาเย็ดสังขยาเขาก็ต้องเอา ไหนมันออกก่อนทุกคนเลย คว้านเอาไหนมันออกก่อน แล้วก็เอาไปล้าง
รอ รอท่าน้ำไม้จืด <laughs> มาเอ็ดนี่ก่อน
เปอร์ก็ยิกิเฮิงเลยไม่กินทุกคนเลย สาเหตุที่มันอันนั้นนะย้อนเปอร์เขาห้ามมาอึมีได้ มันไม่ได้มันไม่ได้มาอึนะ
สาวไทยไม่ได้เวลา เอาลงคลิปก็มาเบิ่งช่องบ่าวภูไทก็ได้ <laughs> มื้อนี้ถ่ายเอาสาวไทยโดยเฉพาะเลยมื้อนี้
กินสังขยามาอึโอ้ยโดนเลยไม่ได้กิน เอ็ดนี่มีมีเลยทุกคนเลย เลเลมือพุ่นแหละอันได้เอ็ดนะ ซื้อกินกะได้เงินก็ซื้อกินไม่ได้นะ
ไม่เขาไม่หาย
เขาไม่หาย <laughs> นอกจากเอ็ดกินเอง
อยู่บ้านนอกเพื่อหายอันนี้
แม่น อย่ากินแหละอย่ากินเปิ้ต้องเอ็ดเอาเอง ได้เงินก็ซื้อกินไม่ได้
อยู่ในเมืองมันก็ดีไปเมืองบ้านนอกก็ดีไปเมือง
อยู่ในเมืองผัดคันเฮาได้เงินอยู่โม่นทุกคนเฮาอยากกินเปิ้เฮาซื้อกินได้ แต่คันเฮาไม่ได้เงินเฮาอยู่ได้เลย
ได้เบิดเด้ อยู่ในเมือง อยู่สวรรค์อยู่เวียงจันทน์ได้เบิด
แม่นครบเบิด ขอแต่ได้เงิน
ขอแต่ได้เงินสัตว์ป่าก็ได้ เป็นกระรอกกระแตเป็น เพิ่นก็ได้นะ ขอแต่เขาได้เงิน
อืม อยากใช้เงินอย่างเดียวเนาะ แต่อยู่บ้านนอกนี่ได้ได้เงินก็ซื้อกินไม่ได้
มันไม่ได้
มันไม่ได้
เก่งที่
อืม
โอ้จะมันจะโมน
อืมเอาไปล้างก่อนทุกคนเลย
<laughs> เป๊กๆไปเลยเป๊กๆ
นี่เด้ เฮากอยเสร็จแล้วเฮาก็เอาผ้านี่อัดต่อนี่เฮาอัด เอาไข่ทุกคนเลยไข่สามหน่วย แล้วก็
กะทิ
ผสมใส่น้ำตาล
กะทิมะพร้าว
กะทิ
ป้าตัว จะเลอะเลย
อืม
นี่นี่น้อยหน่อยนี่
ถอดใส่รถมันเท่
พอดีมันจากมันเลยแก เดี๋ยวก็พอดีเลย
จ้ะ เธอพอดีเลยเนาะว่า ปัตตโนกะนี่ยากเว้ย ไข่เขาซื้อไข่เป็ดแต่มันถึงนั้นค่ะ โอ้ยพอดีเลยอ่ะ
มันกล้ามครับท่อนะ
อย่ามันเฮ
นี่เด้อเด พอดีเลย เฮ้ยเอโล
ทำแน่เลย
คักแล้วคักแล้วทุกคนคือจะบ่ คือจะบ่เซฟนะ
เสียบกระทะโยม
เสื้อผ้ามันบาดเลย
เรียบร้อย
เปิดเลย เปิดเลย
เปิดแล้ว นึ่งนึ่งเชื้อสึงเสื้อไผ่นะมันจะสุกไวกว่าแต่ว่าเฮามันมีได้หม้อสึงได้ทุกคนได้แต่หม้อสุกี้นี่ได้หม้อสึงนะ คันได้ว่าแบบเฮาดังไผ่ได้นี่โอ้ยนึ่งเสื้อหม้อตะไผ่มันสุกไวกว่า
ไปข้างปะไปนั่นละ มาแกงหน่อไม้ต่ออีกบัดนี้
ตามเข้ามา
แกงหน่อไม้ มา มาค่อยๆตัวนี้ สาวไทย ขี้แค่ขนาดเรื่อง ตำมาเตี๋ยวบ่ตำข้าวเบื่อบ่ทุกคน ย้อนผลขี้แค่นะมันอันนั้น มันโดนเขาตามันคูเทอร์ตำมาเตี๋ยวสุดเลยก็ได้ <laughs> แม่นบ่เฮ้ย
มันมักเฮามันมักเฮาตะ
เอ้ยเลย <laughs> นั่นแหละหมื่นตา เติบโพด <laughs>
ซื้อมาว่าจะกินแกงหน่อไม้เป็นทิศหนึ่งแล้วจะซื้อมา โอ้เยอะ
เคล็ดลับ
เคล็ดลับแต่ไม่ลับ
<laughs> ไอ้แกงหน่อไม้แซ่บสาวผู้ไทยต้องขะเบอร์ คุ้นๆเน้นๆขะเบอร์
ต้องขลนขะเบอให้มันแตกก่อน คันเราโตนเสื้อโลดน้ำมันร้อนแล้วขะเบอขะเบอมันมีแตก เชื่อเลยสบายมันสุกพร้อมกัน ปลาแกงกี่น้อยบ่มีอยู่จริงคันได้แกงแล้ว เต็มหม้อ
เริ่มเตะดังแล้วพี่น้องเอ้ยหอมเลย
บัดเอาเซอร์ผักขะแยงแห้งกระเต็กหอมคัก
อืม ฮ้อน
เออเอาเซอร์
แปะหลังคาเหินมันไป
เออเอาเซอร์ผักเน่า
อืมอีกคราวหนึ่งก็ได้กินแล้วล่ะเสื้อปลาร้าบัดนี้
ปลาแดก
ปลาร้าหรือว่าปลาแดก
เอาเซอร์เป็นตอนเอาตองเอาต้องเอาให้มันเหลือแต่กลางปกติผักเน่ายามนี้หายากเด้อพวกเราเนาะ
ยามแลง
ยามแล้งมันเริ่มค่อยมีได้แม่นผักเน่าชาวผู้ไทยได้กินตลอดทุกคนเลยเพราะว่าชาวผู้ไทยอ่าลิดเบอร์มันตัดเบอร์มันตลอดตลอดแล้วก็รดมันตลอดมันก็เลยได้กินแบบหมดปีเลย
เอาฮดมันจั่งได้กิน กินตลอด
ได้กินตลอดคันดุนะเฮามีได้ให้แต่ก็พอได้กินทุกคนเลยผักหญ้ากะคันเฮาดุเอ็ดนะมีให้ก็พอได้กิน นี่แหละคือหน่อไม้นี่แหละ ยามนี้ไปหาตาสิตาหลานพุ่นแหละเพื่อสิได้มาแกงหม้อหนึ่งหอมเลยจะบ่ได้เอาเนาะขั้นตอนสุด
ขั้นตอนสุดท้าย
ท้าย <laughs>
<laughs> จะตรงกันเลย
สามอย่างตัวนี้มันมาตีกันอยู่นี่แหละ <laughs> เออผักเน่าผัก
มันเตะดัง
ผักอีตูแล้วก็ผักมะแงะสามอย่างมันตีกันเลยแหละฮอดเลยหาราคาเหอะ
สามหมู่บ้าน
เขาว่าหอมมาแต่สวยแล้ว
ปาตัวอากาศไปทุกคน เหมาะเลยการไปป่ามันเนี่ย กินข้าวแล้ว อดไม่ได้ทุกคนเลยต้องได้ไปคนนะ เพราะอากาศมันเหมาะเด้ ไปเจาะเบิ่งนกก่อนเขาจะว่านกกินมาไหมนะ แต่ผู้โทรมาเมื่อกี้นี่นายพรานมันโทรมา ว่าเห็นนกกินมาไหม
หอมเลยปรุงเลย เอาตัวปรุง ตัวน้ำปรุง
มือเลย
โอ้มือปรุง
<laughs> มือเละ เบอร์นี่เบอร์ไม้บ่ เอาบ่เอาบ่
เอาไว้เลย
นี่นี่
เทิงเบ้า
ถึง
เบอร์เบาบ่โล
อืม อืม
ลายเธอเล่นย้อน
โอ้
วางปึบจะเย็นได้เลย
ไม่ได้กินเลย
อ่าสุกพี่เรียบร้อย เอาถ้วยมาแบ่งให้เขายานะ
อากาศเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ลมลมหนาวทุกคนเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้ฮ้อน
มันนี่ฮ้อนเอ้ามันนี่เนาะ
แบบนี้แหละเออฮ้อนเอามื้อนี้
ไม่ได้หลบมันนี่
แบบนี้แหละมันพาให้คนเฮา
เออ
มีสบายเป็นไข้ทุกคนเลย
จนจนแกงชุกแล้วเสิร์ฟมาเตียวรอ
มีซื่อมีลือ
เบ้
โอ
ยว่าเอาบอกเขาไปเอาติดมาเตียวรอมาเสิร์ฟเด้
้ ตายาซะ
จนแกงชุกแล้ว
ลืมลูโดดทุกคน อู้แกงทำไมไม่ใช่ลูโดดตายแล้วมันก็ เสียรสชาติแล้ว
ชิมเบิ่งเลย บัดนี้เฮากันอำลำเลย
นะดีเนี่ย มันจะไม่เจ็บกระเพาะ
อืม
ปัจจุบัน
หาทิฏฐิไม่ได้เลย
แบ่งให้เฮาก่อนตั้งแต่แบ่งเขายาก คิดของการแบ่ง ของอยู่ของกินเฮ้อผู้อื่นหรือเฮ้อครอบครัวอื่นทุกคนบ่เฮ้อเฮินอื่นนะนะ เราต้องแบ่งให้เฮาก่อนถ้วยหนึง แล้วก็ถ้วยที่สองจึง แบ่งให้คนอื่น เขาเอิ้นว่า
ย่าก็ได้ยินลูกเพิ่นว่าแกงหน่อไม้กินนำเด้อ ข้อยก็สิท่ากินแกงหน่อไม้นำเจ้านั่นแหละ
แบ่ง แบ่งเฮ้อ นะคือเอาคะแนน
ถ้าเฮาแกงเฮาทำอิฐเฮาก็เยอะเฮ้ออยู่แล้วแต่ลองเบิ่งว่าเพิ่น เพิ่นจะกินอยู่บ่เพิ่นจะถามกินอยู่บ่
ถามบ่ ถามใช่นะ
เพิ่นถามกิน
<laughs>
อืม ยั่วๆ
มาทุกคนมากินข้าวกินน้ำนำกันเมนูเฮามื้อนี้แกงหน่อไม้ แล้วก็อบอ้น ได้เมื่อวานนี่ตัวนี้ เพิ่นสร้างกันยังไม่แล้วพี่น้องเอ้ย ปูกะโลหรือว่าปูกระเบื้องห้องเดียวนี่ ห้องเท่าไหร่กันยัง ยังเบิดแต่ก่อนห้องนอนกันยัง หานอกกันยังมา ปูแต่บางนี่แหละ <laughs> เหตุผลที่ปูแต่บางนี่แต่ก่อนแต่เก่าได้ เอ็ดหาสมโชยอยู่ฮะนี่นะ บัดนี้ได้ย้ายออกไปอยู่นอกพุ่นเลย
ไปกินข้าว
อ่ะกินกิน
เขาใหญ่ไม่กินข้าวแบบยัง
งาได้ เขาก็เหนียวแล้วกัน
หนากินข้าวซอย
เขาเย็น
มาเริ่มพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกัน อืม
เพราะฉะนั้น
อร่อย
สุดท้ายได้ไม่ได้โดด
ชาวไทยกำลังเก็บไปเก็บ บางไทยว่า ขอไปเก็บกันได้ แล้วเลย
ลืม
กินข้าวกันเอ้ย กินข้าว
กินข้าวด้วย
เมีย
เนี่ย อิ่มแล้ว
กินขนมมาซองทองอิ่ม
กินเมื่อไหร่อบอุ่นนะ
คือมือนี่เบอร์ชิ้นนะคุณ นี่กินจะพักแต่ง่ายเหรอ อิ่มชิ้น
คืออ้นเมื่อวานเนี่ยคือว่าตัวเติบหรอกเลย ดูตัวใหญ่อ่ะเด้อ
ซัมนูอ่ะ
แต่อ้น เขาเขาห้องอ้นดอกเหล่า
ยาว่าสร้างขุดอ้นหูจัก
คือบอกอ้นเติบตรงนั้นเพราะว่ามันอยู่ฮะ โกนภูมิภาค
อืม
ทักเข้าไปเพื่อรถก็ได้ วันวันดู
อืมมันนี่เบอร์แม่ก็มีจิ มีโกงจะเมื่อวานนี่
ลมบันนะ
เป็นยิปปิ๋ว ครับ
อากาศของมันเนี่ย เป็นแปลง
มือหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งมือหนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง
มอ มอป่ะ
อากาศก็ร้อน แกงก็ร้อน
มอปะบง
แซ่บสมใจยาก
เอาเอาซ้ำนี้ก่อนทุกคนกันเพิ่มพอเบิ่งก็ขอมาขอบใจหลายเด้อ ท้ายเขาเลยขอตะขออภัยทุกคนสามารถคอมเมนต์มาที่ชมได้ อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย